พันรูปก็ตามนะคะตรงกลางยังต้องการถ่ายอยู่นะคะ ค่ะ อยากให้ทำอะไรคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งโตโน่และกันด้วยวันนี้มันมากจริงค่ะคุณเป็นคู่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าสะกดทุกสายตาและสะกดทุกอารมณ์ด้วย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือให้กับกันและโตโน่ด้วยค่ะคุณพิเศษนะคะในวันนี้ค่ะหมดหน้าที่ของจูนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม